สวัสดีครับพบกับรายการ Gamer TV นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำปืนใหญ่นะครับ ก่อนอื่นนะครับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมมี ที เอ็น ที ครับปุ่มบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก โอเคนะครับ redstone นะ repeater นะครับ เอาไว้ช่วยเร่งไฟ น้ำนะครับโอ้อย่าลืมนะครับบล็อก slab กระตุกหน่อยก็ขออภัยนะครับ บล็อกนี้เอาวางไว้นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เอา redstone นะวางไว้ เอาไว้นี่นะครับ แล้วก็อันนี้เอาวางไว้เต็มเลย นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะผมจะทำไว้อย่างนี้ เฮ้ยไม่ใช่ ลืมนะครับ ขออภัยด้วย ขออภัยเลยครับ ทำผิด ทำนี้นะครับ เสร็จแล้วก็อะไรครับทำเป็นบันไดนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็เอา redstone นะครับวางไว้เหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่เมื่อกี้ทำผิดนะครับ ลืมใส่บล็อกข้างบน เป็นปืนใหญ่ที่ทำง่ายมากนะครับ แล้วก็เอาปุ่มไม้วางไว้ ต้องกดปุ่มนี้ก่อนนะครับ ย้ำครับ กดปุ่มนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดปุ่มนี้ ยิงไปเลย เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าอยากไปประดับตกแต่งอะไรก็นะครับ ตามสบายเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ